ไปขบวนแกเปล่า ไปขบวนเลย
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานี Banpong โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จะเทียบชานชาลาที่ถึงขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 351 จะรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีสู่ปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ
เอ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ขบวนรถที่ออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครชุมของนครโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ